สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเหรียญที่มีกระแสร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็คือเหรียญเสมานะครับ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่พลตำรวจโทนะครับเรวัชกลิ่นเกษรนะครับพกติดตัวตลอดเวลานะครับ เหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ ผลิตขึ้นเมื่อนะครับสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับเป็นเหรียญที่มีพิธีปลุกเสกใหญ่มากๆนะครับ มีพระเกจิทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด รูปนะครับ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นประธานในพิธีรวมถึงสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนะครับ เป็นประธานในพิธีปลุกเสกนะครับ เหรียญนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นเหรียญที่มีพิธีปลุกเสกใหญ่อันดับต้นๆของประเทศละกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการดูให้ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีแบ่งให้บูชาด้วยนะครับจำนวนจำกัดนะ ย้ำว่าจำนวนจำกัดนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้ของแท้ๆนะ ไปบูชานะครับ ผมก็จะมีแบ่งให้ด้วยนะ ก่อนอื่นนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะ เป็นพิมพ์เสมานะครับ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยมันมีหลายพิมพ์นะ แต่วันนี้ผมขอพูดถึงแค่พิมพ์นี้เท่านั้นนะครับ พิมพ์เสียพิมพ์เสมานะครับ แล้วก็พวกบล็อกอะไรเงี้ย มันมีหลายบล็อกนะครับ ผมก็จะไม่พูดถึงนะผมจะพูดแค่ว่าเหรียญแท้วิธีการดูยังไงนะครับ ง่ายๆแค่นั้นเองนะ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราดูเหรียญไม่เป็นนะครับ ถ้าเราดูไม่เป็นนะ เราดูอะไรก่อนนะครับ ผมจะบอกให้นะ เหรียญรุ่นเนี้ย มันจะมีคราบนะครับ มีคราบการเก็บรักษาคราบกุคราบน้ำอะไรเงี้ยนะครับ แบบเนี้ยนะครับ คราบแบบนี้ถ้าเราเจอคราบแบบเนี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยเขียวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นผิวอย่างนี้นะ ผิวอาจจะไม่สวยงามนะครับ แต่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ผมเจอมานะ ถ้าเป็นผิวแบบนี้นะครับ คือเหรียญแท้นะ คือเหรียญแท้ อันนี้คือแบบเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หลายๆเหรียญนะ นี่นะครับ เนี่ยเป็นคราบอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่จะแท้นะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเรามาดูอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับ ว่าต้องดูตรงไหนต่อนะ นี่เห็นไหม มันจะมีคราบมีอะไรอย่างเงี้ย คราบพวกเนี้ยมันเกิดจากการเก็บรักษานะครับอืมมันเป็นคราบที่มันไม่ได้ทำขึ้นได้ภายใน สองสาม วันหรือกี่วันมันต้องเป็นหลายๆปีนะครับ ถึงมีคราบอย่างเงี้ยนะครับ บางองค์ก็จะเป็นคราบแบบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คราบแบบลุ้งๆดำๆแล้วแต่นะครับ แล้วแต่อย่างเงี้ยนะครับ และถามว่าแบบไม่มีคราบมีไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามีไหมนะครับ เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมครับ มีคราบการเก็บรักษานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แบบไม่มีคราบก็มีนะครับ แบบไม่มีคราบก็มีนะ อย่างเงี้ยนะครับ เหรียญแบบเนี้ยก็มี ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการดูให้สำหรับคนที่ดูไม่เป็นนะ เราก็ดูเหรียญที่มันมีคราบไปก่อนแล้วกันนะครับ ดูเหรียญที่มันมีคราบไปก่อน เพราะว่ามันจะดูง่ายนะครับ ถ้ามีคราบ การเก็บรักษาคราบกุคราบอะไรอย่างเงี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้แท้ไปก่อนนะครับ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราดูตรงนี้นะครับ นี่ดูตรงหูห่วงนะครับ ถ้าเหรียญไม่มีหูห่วง โอกาสที่จะเก๊มีสูงนะครับ หรือว่าที่หูห่วงไม่ได้เป็นแบบเนี้ย นะครับ ก็เป็นเหรียญเก๊นะ อันนี้คือดูหูห่วงอะนะ หูห่วงอย่างนี้เขาเรียกหูห่วงอะไรครับ เป็นแบบหูห่วงวงรีนะ หรือแบบบางคนเรียกว่าหูห่วงแคปซูลแล้วกันนะครับ เป็นลักษณะเหมือนแคปซูลนะครับ วงรีรี และที่สำคัญนะครับ ตรงหูห่วงเหรียญเนี่ยจะมีรอยรีดนะครับ รอยรีดโลหะ เห็นไหม เป็นรอยรีดสมัยโบราณนะครับ แบบนี้นะ วิวัฒนาการสมัยปี สองพันห้าร้อย นะครับ จะเป็นรอยรีดแบบนี้นะ มีเส้นนะครับ มีเส้น มีรอยกลึงนะครับ เห็นไหม เนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยกลึงนะครับ ยืดเหรียญ ยืด ยืดหูนะครับ ยืดหูเหรียญเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ มันเป็นทุกเหรียญนะครับ หูลักษณะแบบนี้เป็นทุกเหรียญนะ นี่ เห็นไหม นี่นะครับ เป็นรอยกลึงนะครับ เป็นทางยาวอย่างเงี้ย กลึงยืดนะครับ กลึงยืดอย่างเงี้ย อันนี้คือหลักง่ายๆนะครับ หลักง่ายๆนะ คือจุดดูที่สองนะครับ จุดดูที่สองของผมนะ อันนี้เทคนิคนี้คือสำหรับคนที่ดูไม่เป็นนะครับ คนที่ดูเป็นก็อีกส่วนอีกเรื่องนึงนะ อันนี้คือแบบสำหรับง่ายๆเลย แบบชาวบ้านชาวบ้านดูได้แล้วกันนะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันแล้วกันนะฮะ อันนี้เทคนิคผมนะ นี่นะครับ จะมีรอยกลึงนะครับ รอย รอยดึง รอยยืดนะครับ เป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ เป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะ ห่วงจะเล็กๆนะครับ ห่วงจะเล็กนะ หูห่วงจะเล็กนะครับ แล้วก็ เป็นวงรีนะครับ อย่างนี้นะ ส่วนใหญ่นะครับ นี่ แต่ถามว่าหูห่วงใหญ่ๆมีไหม อาจจะมีนะครับ บางคนอาจจะใส่หู หูเหรียญเอง ห่วงเหรียญเองอะไรก็ได้นะครับ มีนะครับ แต่อันนี้เรามาสอนแบบเทคนิคที่แบบดูง่ายๆนะ ก็ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย ว่าจะเป็นของแท้หรือของเก๊เนี่ย เราต้องจบที่ตรงนี้เลยนะครับ จบที่ตรงตัวตัดนะครับ ตัวตัดของเหรียญนะ นี่เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับ จะได้เห็นเห็นนะ ตัวตัดของเหรียญนะครับ ตัวตัดของเหรียญนะครับ ลักษณะของเหรียญปี สองพันห้าร้อย นะครับ นี่จะเป็นตัดนี่นะครับ ฟันคมๆครึ่งนึงแล้วก็หักนะครับ แล้วก็หักออกนะ นี่นะครับ จะตัดไม่ จะตัดไม่หมดนะครับ เห็นไหม จะตัดและหักครึ่งนึงเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเหรียญแรกเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ตัดและหักครึ่งนึง ตัดและหักครึ่งนึงนะครับ นี่แล้วก็บางทีก็จะมีรอยแตกนะครับเห็นปะตรงขอบเหรียญจะมีรอยแตกนะครับเพราะว่าเนื้ออัลปาก้าเนี่ยเหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับมันจะเป็นโลหะที่มีความแข็งมากนะครับจะมี จะเป็นโลหะที่มีความแข็งมากส่วนใหญ่นะครับเหรียญเนี่ย จะปั๊มแตกนะครับหรือไม่ก็จะมีรอยลานนะครับจะมีรอยลานบนพื้นเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญไหนมีรอยลานเนี่ยมันก็จะดูง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญอัลปาก้านะ นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูด้านบนนะครับเห็นปะ ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมเราจำหูห่วงเหรียญนะครับแล้วก็รอยตัดให้ดีนะครับนี่เห็นปะ อันนี้คือพระที่แท้ดูง่ายๆนะครับพระที่แท้ดูง่ายๆนะนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะเห็นไหม บางเหรียญขอบก็จะแตกนะครับบางเหรียญขอบก็จะสมบูรณ์นะแล้วแต่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ เราจำตัวตัดไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ ถ้าเราจำพิมพ์พระเนี่ยถ้าเราจำบล็อกเนี่ยมันมีหลายบล็อกนะรุ่นนี้เราอาจจะงงนะครับนี่นะ เห็นไหมครับอันนี้น่าจะโอเคนะเนี่ยมาจบที่ตัวตัดเลยนะครับเราจำตัวตัดได้ก็โอเคนะครับแต่ขั้นตอนแรกนะครับดูดูที่ผิวก่อนง่ายๆนะครับเทคนิคผมนะดูที่ผิวนะครับถ้าผิวพระมีคราบกุคราบเขียวคราบเก่านะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะแท้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันดับที่สองนะครับดูที่หูห่วงนะครับห่วงของเหรียญเนี่ยนะครับถ้าเป็นวงรีนะครับมีรอยยืดนะครับมีรอยเส้นนะครับกึ่งๆนะโอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่สามนะครับดูที่ตัวตัดนะถ้าตัวตัดตัดแบบหักครึ่งนะครับอันนั้นคือแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆมาทวนให้ดูสามอย่างนะครับตามนี้เลยนะ แต่ถามว่าของปลอมมีไหมนะครับของปลอมมีเยอะมากนะครับตอนนี้มีเยอะจริงๆนะเพราะว่าเหรียญมันได้รับความนิยมนะครับของปลอมก็จะเยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ราคาตอนนี้ก็เริ่มขยับแล้วนะครับราคาเริ่มขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะสำหรับของแท้ๆนะครับแต่ถ้าของปลอมราคาถูกถามว่ามีไหมนะครับมีนะครับมีเยอะแยะเลยเราลองไอ้นี่ดูได้นะครับเราลองหาดูได้แต่อันนั้นก็ต้องระวังนะครับสำหรับของปลอมนะ นะครับถ้าใครที่แบบอยากได้ไว้บูชานะครับผมมีนะมีแบ่งให้นะครับจำนวนจำกัดนะครับจำนวนจำกัดมีไม่เยอะนะผมมีไม่เยอะนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หกนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หกนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับมีจำนวนจำกัดนะก่อนที่ราคาจะแรงไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มีกล่องให้ด้วยนะนี่กล่องอย่างนี้ก็มีนะครับกล่องใส่นะนี่ นี่นะครับกล่องกล่องเหรียญรุ่นนี้นะครับกล่องเหรียญรุ่นนี้นะ กล่องจะมีหลายแบบนะครับกล่องจะมีหลายแบบนะเราไม่ต้อง พูดถึงแล้วกันนะกล่องจะมีหลายแบบแต่ของผมเนี่ยจะมีกล่องแบบนี้ให้นะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้รับสาระความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ